สวัสดีครับ เอฟ ซี วิพจน์ คนยโสทุกคนนะครับผมหรือทาง Facebook คุณเจพัฒน์สิงแก้ว วันนี้เรามาส่งหมู่ห้าตำบลแม่สลิดนะครับอำเภอบ้านตากนะครับ จังหวัดตาก
สานต่อ
อ่าช่วงนี้เรามาส่งชุดสี่ชุดสี่นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผม
อยู่ก็ร่มเย็นเดินก็ตามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจพาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลขพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
อ่าชุดนี้สองคูณสองนะครับผมอ่าจะได้ power พันวัตต์ตัวนี้นะครับหนึ่งตัว
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
ปีคอร์สตัวนี้นะครับ ปรับเบสด้านหลังนะครับ
ให้สม คำว่า
ตัวนี้หนึ่งเครื่องนะครับผม แล้วก็ได้ตู้เบส ดี วี สวยๆอย่างนี้นะครับสองใบนะครับผมเสียงกลาง
ฝากใจโซโซ
สิบสองนิ้วแหลมหัวจรวด
ให้ โก
สองใบนะครับผม
องค์บันดา สิ่งที่เคยติด
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูอีกหน่อย
แค่คิดให้ผ่าน
อ่านี่ครับวิธีการปรับนะครับ
ถูกปันวอนพ่อให้ช่วย
ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม
บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย
อ่า
พ่อ
สอบถามนะครับ เป็นไงบ้างครับผม
ช่วย
ใช้ได้อยู่เสียงดีอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เราเก็บเงินหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำนะครับ ครับผม ถ้าถ้าโอนเงินก่อนนี่คือไม่ใช่ของเรานะครับ เราคือเราเก็บหน้าบ้านอย่างเดียว
เอวัสสะ
ครับผม
พุทธชิตา สัพพโส
อ่ายังไงสอบถามทางเพจ
ภา
ได้เลยนะครับผมหรือฝากกดไลค์กดแชร์ทาง
สัพพ
YouTube โพสต์คนยโสด้วยนะครับ
มหาลา
หรือทาง Facebook คุณกิตภัทรสิงแก้วครับ
ภวัน
ยังไงเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ
สาธุสา